สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านเก่าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใหม่และพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับรายการตำนานพระสมเด็จกันอีกเช่นเคยนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับว่างเว้นจากภารกิจนะครับมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับ และมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ทำไมเป็นการเสียเวลานะครับไปพบกับรายการที่หนึ่งเลยนะครับ <coughs> นี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เตรียมปากกาดินสอกระดาษไว้ให้ดีๆนะพี่นะ ชื่นชอบองค์ไหนนะครับจดนะครับ ได้เลยนะครับหรือว่าแคปรูปแล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับนะ <coughs> องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ พิมพ์ค่อนข้างชัดเจนนะพี่นะพิมพ์ชัดนะครับมีเส้นพรมรองนั่งนะครับเท้าชัด <coughs> นี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับมีมวลสารนะครับ นี่ครับดำๆนะครับเม็ดเอ่อผงขี้เถ้าใบลานนะครับนะ นี่ครับเม็ดแดงนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะพี่นะ <coughs> พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับรายการที่หนึ่งห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่สองครับ ครับพิมพ์ใหญ่ครับ มีมวลสารวัดระฆังนะครับนะ <coughs> นี่ครับโอ้โห องค์นี้จะเอ่อแก่ปูนเปลือกหอยนะพี่นะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับเป็นคราบปูนนะครับนะ ปูนเปลือกหอยที่เป็น ส่วนผสมของการทำพระสมเด็จนะครับนะ นี่ครับด้านหลังครับ นี่ครับรายการที่สองนะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่สามครับ <coughs> เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับหลังกระดานนะพี่นะหลังกระดานนะครับ โอ้นี่ครับมวลสารชัดเจนนะพี่นะ เป็นมวลสารละเอียดนะครับนี่ครับมีเส้นรองนั่งนะครับนะเส้นชัดนะครับ นี่ครับหลังกระดานครับ <coughs> มวลสารองค์นี้ค่อนข้างละเอียดเลยนะพี่นะ ครับค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ นี่ครับรายการที่สามครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สี่ครับพิมพ์ เจ ดี นะครับ นะครับแตกลายงานเลยนะครับนะ นี่ครับมีมวลสารวัดระฆังนะพี่นะนี่ครับเม็ดแดงนะครับ <coughs> นะครับแตกลายเก่าๆนะพี่นะเนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะพี่นะ เนี่ยครับมีรอยปีแยกนะครับ นี่ครับรายการที่สี่นะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่ห้านะครับเป็นพิมพ์สังคตินะครับนะ พิมพ์สังคติมีหูนะครับ เป็นของกุวัดบางขุนพรหมนะครับ อืมเนี่ยครับ มีคราบกุบางๆนะพี่นะเห็นไหม โอ้ดูพี่ดู พิมพ์สังคติมีหูนะครับนะ ด้านหลังก็จะมีตาปั๊มของวัดใหม่อมตะรสนะครับวัดใหม่อมตะรสครับ นี่ครับ นี่ครับรายการที่ห้านะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่หกครับ เอ่อองค์นี้นะครับเป็น พิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นี่นี่มวลสารเม็ดข้าวสุกเลยนะพี่นะเห็นไหมปลายนิ้วโป้ซ้ายผมนะ เนี่ยครับ ชัดเจนเลยนะพี่นะ มวลสารวัดระฆังเลยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับมวลสารวัดระฆังนะครับนะเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ <coughs> นี่ครับพิมพ์ค่อนข้างชัดเลยนะพี่นะพิมพ์ทรงชัดเจนมากครับ ฐานคมนะครับ นี่ครับเกรดตูมเลยนะพี่นะ อ่า อยากเห็นชัดๆนะครับทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ที่บอกไว้นะครับเป็นเม็ดข้าวสุกนะครับ เม็ดข้าวสุกตากแห้งนะครับ โอ้โหมวลสารสุดยอดเลยพี่ นี่ครับ <coughs> รายการที่หกครับ ครับฝากพี่ๆนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับกด แจ้งเตือนกระดิ่งก็ดีนะครับนะพอผมลงคลิปนะครับจะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับแล้วก็จะได้มีโอกาสปิดคลิป เอ่อขออภัยครับได้มีโอกาสปิดพระก่อนคนอื่นนะครับนะ อ่านี่นะครับรายการที่เจ็ดครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ <coughs> พิมพ์ใหญ่มีเส้นผมชัดเจนนะพี่นะเส้นผมชัดเจนนะครับ นี่ครับสังคติคมนะพี่นะสังคติคมนะครับ <coughs> เกศสะบัดนะครับนะเกศสะบัดเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ เนื้อนี่เก่าเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ เส้นผมลองนั่งนะ ซุ้มชัดนะพี่นะซุ้มชัดซุ้มลึกนะครับ อืมสังคตินะพี่นะดูสังคติคมๆเลยนะครับนะ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะ <coughs> สังคติชัดๆแบบนี้นี่ค่อนข้างจะหายากนะพี่นะ อ่ะนี่ครับก็มีมวลสารเม็ดพระซุ้มกอนะครับ เต็มเลยพี่ นี่ครับรายการที่เจ็ดครับ ต่อไปรายการที่แปดครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะพี่นะ พิมพ์สวยเลยนะพี่นะ แบบนี้นะ นี่ครับ มีมวลสารนะครับ อ่า นี่นี่ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ นี่ฐานคมๆนะครับนะ ฐานคมเลย มีเกตทะลุซุ้มนะครับ นะครับ ด้านหลังครับ ครับ รายการที่แปดครับ <coughs> ต่อไปรายการที่เก้าครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเป็นเม็ดๆก้อนๆเลยนะพี่นะ เห็นไหม โอ้ยนี่ครับ <coughs> นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนะ พิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะครับ ครับ มวลสารยุบหดนะพี่นะ มวลสารยุบหดเลยนะครับนะ นี่ครับ เป็นก้อนๆเลยนะครับ <coughs> เอ่อ องค์ที่เก้านะครับนะพี่ ถ้าใครจะเอานะครับ ผมเอาสี่ร้อยนะพี่นะ เนี่ยครับ ถือว่าพระมีตำหนิเล็กน้อยนะครับนะ ถ้าพี่ไม่ติดใจอะไรนะครับนะ เอาไปเลยนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับนะ เนี่ยครับ มวลสารมันยุบหดหายไปนิดนึงนะครับนะ อ่ะครับ รายการที่เก้าครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สิบครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะ พิมพ์เกศบัวตูมวัดระฆังนะครับ อื้อหือดูพี่ เก่าๆเลยนะพี่นะ เก่าๆบ้านๆเลยนะพี่นะเนี่ยครับ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นะครับมวลสารนะครับด้านหลังนะครับ นี่มีผงขี้เถ้าใบลานนะพี่นะ เม็ดเล็กๆเล็กๆนะครับนี่เม็ดพระซุ้มกอนะครับ คือมีครบเลยนะพี่นะ อ่ะรายการที่สิบครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ ครับพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับพระพักเหมือนผลมะตูมเลยนะพี่นะกลมเลยครับ เนี่ยครับฐานคมชัดนะพี่นะ มีชายจีวรนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่ครับเศษขี้ทูบนะพี่นะเศษขี้ทูบนะครับดำๆนะครับมุมมุมบนนะครับ อืม <coughs> นี่ครับด้านหลังนะครับ ผงค่อนข้างละเอียดนะพี่นะผงขี้เถ้าใบลานนะครับเป็นเม็ดดำๆเล็กๆนะครับ เป็นส่วนผสมเนาะอ่า รายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบสองครับ พิมพ์ใหญ่ อ่านี่ครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ครับ คาบขึ้นเลยนะพี่นะ ขึ้นเป็นไข่เลยนะครับ <coughs> เกตทะลุซุ้มมาเล็กน้อยนะครับนะ นี่ครับด้านข้างครับยุบย่นเลยครับ นี่ครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับนะ <coughs> ชอบก็ทักมาปิดเลยนะครับนะ นี่ครับมวลสารละเอียดนะพี่นะ ครับรายการที่สิบสองครับ <coughs> ต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ <coughs> นี่ครับมีปี เลยนะพี่นะ โอ้โห แตกลายงาด้วยนะครับ ครับเกศทะลุซุ้มเล็กน้อยนะครับนะ <coughs> มาพักนี่กลมเลยนะพี่นะมาพักกลมเป็นผลมะตูมเลยนะครับ คอนูนชัดนะครับนะ พิมพ์ทรงชัดเจนเลยนะพี่นะ เท้าชัดนะครับนะขาด้านซ้ายนะครับเนี่ยครับวางผ้าหน้าตักนะครับ ชัดเจนครับ มวลสารครบนะครับนะ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดข้าวสุกนะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับรอยปีนะครับนะรอยปีครับ ครับรายการที่สิบสามครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ เป็นสมเด็จปกโพดำนะครับนะ สมเด็จดำพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับด้านหลังมีรอยเอ่อเขาเรียกว่ารอยปูไต่นะครับนะ <coughs> จะเป็นแบบเป็นจุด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 ยาวๆนะครับ เกิดจากการกดพิมพ์แล้วเม็ด มวลสารลูดไปนะครับนะ นี่ครับพิมพ์ปกสมเด็จดำพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวให้ดูรอยปูไต่นะครับนะ นี่ครับโอ้โหเต็มเลยพี่ นี่ครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ พิมพ์ใหญ่ครับ ครับเกตจดซุ้มนะพี่นะองค์นี้เกตจดซุ้มนะครับ นี่ครับพิมพ์ฐานชัดเจนนะพี่นะคมๆเลยนะเนี่ยโหเห็นเป็นเขาเรียกขาโต๊ะเลยนะพี่นะ สังเกตฐานชั้นกลางนะครับนี่มีขาโต๊ะเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังครับเป็นหลังเรียบนะครับนะหลังเรียบครับ นี่ครับรายการที่สิบห้านะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สิบหกครับ นี่แตกลายงาเก่าๆเลยนะพี่นะ โอ้โห สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูครับ นี่เป็นไงพี่ อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จช่วงประมาณยุคต้นนะพี่นะ นี่ครับเพราะว่าเนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะ เนี่ยครับ แตกลายงามีมวลสารนะครับโอ้โห นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่แตกลายงาเลยนะครับนะ นี่สังเกตนะครับว่ามีเม็ดข้าวสุกนะครับแล้วก็ เม็ดพระซุ้มกอจะเม็ดใหญ่ หน่อยนะครับ ครับรายการที่สิบหกครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดครับ <coughs> นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนะ ลงรักแดงรักดำปิดทองนะครับนะ ครบเครื่องเลยนะพี่นะ นี่ครับ <coughs> โอ้ยเก่าเลยนะพี่นะนี่ เนื้อค่อนข้างเก่าดีนะครับ รักเก่าๆเลยนะครับนะ นี่ครับรักดำรักแดงปิดทองนะครับโอ้โห นี่ครับ บอกเลยว่า อี พี ไหนนะผมจำไม่ได้นะครับมีพี่ๆ เอฟ ซี ถามมาเยอะเลยนะ แบบองค์คล้ายๆแบบนี้นะครับรักลงรักดำรักแดงนะครับ มีถามมาเยอะมากเลยนะครับแต่มีองค์เดียวนะพี่นะ อี พี นั้นก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับรายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดครับ นี่ครับตรงนี้รักค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนะ รักแดงรักดำปิดทองนะครับ ถามว่าลงรักเพื่ออะไรนะครับ ผมขออนุญาตตอบนะครับ จากที่ผมศึกษามานะครับ <coughs> ก็คือการรักษาเนื้อพระเอาไว้นะพี่นะ รักษาเนื้อพระแล้วคงสภาพเนื้อพระเอาไว้นะครับ นี่ครับ หลักแดงหลักดำปิดทองนะครับ <coughs> นี่ครับด้านหลังครับ สวยงามเลยนะพี่นะแบบดูแล้วแบบมันยังไงอะ อ่าแบบ ให้ความแบบ เข้มขลังดีนะพี่นะเนี่ยมีการลงรักแดงรักดำนะครับ แล้วก็มีการปิดทองนะครับนะ เนี่ยครับรายการที่สิบแปดครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับ <coughs> ครับตรงนี้มีการลงรักมาเหมือนกันนะพี่นะ ลงรักดำนะครับนะแต่รักรักหายไป หน่อยนะครับ นะครับแล้วก็มีปิดทองนะพี่นะปิดทองมาด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โห สวยงามเลยนะพี่นะถือผมว่าสวยเลยนะครับนะปิดทองแบบ ดูแบบเข้มขลังคลาสสิกดีนะครับ นี่ครับเป็นคราบรักที่ล้างออกไปนะครับ นี่ครับรายการที่สิบเก้าครับห้าร้อยบาทครับ ไปรายการที่ยี่สิบครับ <coughs> นี่ครับเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเลยนะพี่นะ แบบนี้เขาจะเรียกว่าเลี่ยมเก่านะครับ เจ้าของพระคนนี้ค่อนข้างเอ่อเก็บพระไว้ดีเลยนะครับนะ เนี่ยครับพระยังสภาพสมบูรณ์เลยนะพี่นะ เนี่ยครับ พระค่อนข้างโอเคสวยงามเลยนะพี่นะ <coughs> นี่นะครับเลี่ยมกรอบแบบนี้ผมก็เอาห้าร้อยบาทนะพี่นะ นี่ครับราคาย่อมเยาราคามิตรภาพนะไม่ใช่ราคามิจฉาชีพนะครับ ว่าไปนั่นนะครับ นี่ครับถือว่าพิมพ์ทรงสวยเลยนะครับนี่ครับ นี่จะเป็นคราบผลึกแคลไซต์นะผมว่าเนี่ยขาวๆเนี่ยครับ นี่ขึ้นเต็มทั่วองค์พระเลยครับ ดูด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลังก็จะมีคราบแคลไซต์นะครับเนี่ยครับขาวๆนะครับ แทรกซึมตามรอยแตกนะครับ อ่ะนี่ครับ เหลี่ยมเก่านะครับพร้อมขึ้นคอนะพี่นะพร้อมขึ้นคอนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ <coughs> นี่ครับสามองค์นี้นะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับผมได้มาจากบ้านเดียวกันนะครับนะ นี่นะครับคือผมก็เอาห้าร้อยบาท ทุกองค์นะครับนะ บอกเลยนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าอันไหนผมแบ่งได้ผมก็แบ่งนะครับ ก็คือผมก็ถัวเฉลี่ยกันไปนะครับนะ เพราะว่าผมอยากให้พี่ๆได้มีไว้บูชามีไว้ศึกษากันนะครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์นี้จะเนื้อโซนออกแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะ นี่ครับ มวลสารชัดเจนนะครับ นี่ครับพิมพ์ทรงลึกนะครับ นี่ครับโอ้โห เก่าๆเลยนะพี่นะเนื้อแบบนี้นี่เก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับพร้อมกรอบด้วยนะพี่นะพร้อมกรอบทองนะครับ ตลับจิวเวลรี่นะครับ <coughs> นี่ครับด้านหลังนะครับ โอ้ยพี่ดูเนื้อดิ นี่ครับ มดเม็ดมวลสารนะครับโอ้โห นี่ครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ห้าร้อยบาทพร้อมกรอบเลยนะพี่นะบอกเลยว่าแค่กรอบก็คุ้มแล้วนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองครับ นี่ครับพร้อมกรอบเลยนะพี่นะ <coughs> นี่ครับ พิมพ์ทรงชัดพิมพ์ลึกนะพี่นะดูซอกแขนนี่อย่างลึกเลยนะครับ เป็นพระเก็บเก่านะพี่นะพระเก่าเก็บนะครับ นี่ครับ โอ้ด้านหลังนี่ เนื้อเก่าแบบถึงยุคเลยนะพี่นะ เนี่ยครับรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อไปรายการ <coughs> ที่ยี่สิบสามครับ นี่ครับพร้อมตลับเลยนะพี่นะ นี่โอ้โหพี่ดู เม็ดมวลสารนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะพี่นะพิมพ์ทรงชัดเจนพิมพ์ลึกนะครับ นี่ครับเม็ดข้าวสุกนะครับโอ้โหเป็นเม็ดเลยครับพี่ เป็นส่วนผสมที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับ <coughs> ที่ฉันเหลือนะครับ ที่ฉันเหลือแล้วก็นำมาผสมเข้าด้วยกันกับ การทำสมเด็จนะครับนะ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ <coughs> พร้อมกรอบเลยนะครับนะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ครับ ก็เป็นรายการสุดท้ายนะครับ ก่อนจะไปนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับนะ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับ และมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แคปแล้วค้นหาได้เลยนะพี่นะ และมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ